เกมนี้เนี่ยจะมีโหมดต่อสู้กัน แล้วก็มีการ
อืม
clock up ด้วย
ใช่
แล้วก็ความเร็วด้วย เพราะถ้าเกิดผมใช้ความเร็วเนี่ยทุกคนแม่งจะช้ากันหมด
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดว่าอีกฝั่งนึงแม่งใช้ความเร็ว
เออ
เราก็ใช้ความเร็วที่อื่นช้าหมดยกเว้นพวกกูสองคนแต่ลืมไปแม่งใช้
เรา เออ ใช่ใช่
hyper กูช้าเลย
<laughs>
<laughs> คลิปในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเกมไรเดอร์ทุกภาคกันเลยทีเดียว
เย่
วงเล็บเฉพาะ PlayStation เท่านั้นเพราะว่าเกมคอนโซลอันนี้เนี่ย
อ่า
หลายคนคงจะเคยเล่นกันอย่างแน่นอน
เออใช่เพราะว่าผมเนี่ยเล่นเกมพวกแบบไรเดอร์อะไรพวกนี้ก็ผ่าน PlayStation เหมือนกันเอาอันที่แบบเราคุ้นเคยดีกว่า
ถ้าเกิดว่าเป็นเกม Famicom เกมตลับอันเก่าๆเนี่ย เราอาจจะเกิดไม่ทัน
เออ ครับผม
แล้วมันมีเยอะแยะมากๆเลยคุณแจ๊คครับแล้วก็หลายค่ายอย่างเช่นเกม
เออโอเค
Nintendo ก็มีนะเกม Rider
เอาเหรอโอ้โห
ในมือถือก็มีเกม Rider แต่ว่าเอาจริงมันยุคใหม่อะผมอาจจะตามไม่ค่อยทัน
เออ อืม จ้าได้ครับ
หรือว่าเกิดไม่ค่อยทันอ่ะเอาเป็นเกม
อ่า
PS ไปก่อนแล้วกัน
ครับผม
เริ่มต้นจากยุคของ PlayStation เลยคุณแจ๊คครับ
อะไรฮะ
กับเกม Kamen Rider ในปี 1998 อันนี้เนี่ยจะเป็นเกมแนวคล้ายๆกับ
เออ
Street Fighter แนวต่อสู้กันแบบนี้
อ๋อ อ๋อภาพแบบ 2D อ่า
ต่อสู้กันอ่ะไว้ง่ายคือแบบเกมแนวนั้นแหละ
อ่าครับผม
ต่อสู้กันธรรมดานะครับโดยไรเดอร์1กับไรเดอร์2เนี่ยก็จะต้องต่อสู้กับองค์กรช็อกเกอร์โดยมีโหมดต่อสู้ด้วยสามารถต่อสู้กันเองเล่นกับเพื่อนได้
ครับผม ครับผม เออ
และสามารถใช้ตัวละครปีศาจในการต่อสู้ได้ด้วย
เออ
โดยมีโหมดโดยเรื่องด้วยคุณแจ๊คครับ
โอ้โห
เรื่องราวคือไรเดอร์ต้องต่อสู้กับพวกองค์กรช็อกเกอร์ไปถึงหัวหน้าองค์กรช็อกเกอร์
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
และเราก็สามารถสวมบทเป็นไคจินหรือว่าปีศาจในเรื่องได้ด้วยต้องต่อสู้กับไคจินของช็อกเกอร์
โอ้โหย อ๋อ
และก็ last boss ก็คือไรเดอร์นั่นเอง
อ๋อมันมีแบบโหมดอย่างนี้เล่นด้วยอืม
ก็คือสลับกันไงก็คือถ้าเกิดเล่นไรเดอร์นั้นก็ต้องต่อสู้กับพวกปีศาจไปถึงตัวของหัวหน้าองค์กรช็อกเกอร์แต่ว่าถ้าเกิดเล่นไปไคจินที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ย
เออ เออ
ก็จะต่อสู้กับปีศาจในองค์กรเพื่อต่อสู้กับไรเดอร์ในตอนจบ
โอ้โห
อ่ะคิดอย่างนี้แล้วกัน
อ่าครับผม
ไอเกมนี้คุณแจ๊ดผมไม่รู้ว่าคุณแจ๊ดเคยเล่นหรือเปล่า
ผมอะไม่เคยเล่นแต่ผมก็เคยเห็นอยู่นะครับไอ้ที่พอร์ตของหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองอะไรแบบเนี้ย
รู้สึกว่าจะมีร่างคนด้วยนะ
ใช่ใช่แล้วก็จะแบบ
ในการต่อสู้
ใช่ใช่ฮะ มันได้มีแปลงไรดออย่างนี้ด้วยนะเสียงแบบเนี้ยอืม
คือชื่นชอบเป็นอย่างมาก
ครับผม
คุณแจ๊ดต่อมา
เออ
Kamen Rider V3 นะครับในปี 2000 อันนี้ก็จะเป็นเกมคล้ายๆกับที่แล้วเลยเป็นแนว
ใช่
Street Fighter เหมือนกันต่อสู้ตะลุยด่านแต่ละด่านก็จะมีเนื้อเรื่องที่แตกต่างกันออกไป
อืม ครับผม
ซึ่งมันจะมีทั้งหมด 2 เนื้อเรื่องคุณแจ๊คครับ
เออยังไงบ้าง
ซึ่งก็จะมีเนื้อเรื่องของ V3
เออ
ต้องต่อสู้กับปีศาจองค์กรเดสตอนไปทั้งหมด 10 ฉากด้วยกันหรือไม่ก็เนื้อเรื่องของ
อ๋อ
ไรเดอร์แมน
อุ้ยมี
ก็จะต่อสู้กับพวกปีศาจองค์กรเดสตอนไปทั้งหมด 5 ฉากด้วยกัน
อ่า
แล้วก็จะมีไรเดอร์ 1 และหมายเลข 2 ด้วยเป็นต้อนพิเศษอย่างละ
โอ
1 ตอน
โอ้โห
นะครับแล้วก็มีโหมดต่อสู้นะครับสามารถใช้ร่างคนธรรมดาในการต่อสู้ได้ด้วย
อ่า โอ้โห
ก็จะมีคุณทิบาน่า
เออ
แล้วก็มีผู้หญิงในเรื่อง
โอ้ตัวละครเยอะแยะมากมายอ่า
แน่นอนครับมีการอัปเกรดมากยิ่งขึ้น
ครับผม
นะครับคุณจัดต่อมาเลยครับก็คือตัวของคาเมนไรเดอร์คูกะในปี
ครับผม
2000 อันนี้ก็คล้ายๆกับแนว
อืม
Street Fighter ซึ่งเมื่อก่อนเขานิยมกันมากต่อสู้กันแบบนี้
ใช่ใช่ ใช่
มันธรรมดาแต่ว่ามันเข้าถึง
เข้ากับตัวที่เป็นไรเดอร์ได้เป็นอย่างดีไง
ซึ่งก็จะมีโหมด challenge คุณแจ๊คครับก็คือผ่านด่านไปเรื่อยๆก็ต่อสู้กับพวกคุรันกิในตอนนั้นไม่ว่าจะเป็นตอนที่
มีอะไรฮะ อืม
2 ตอนที่ 5 ถึง 14 และตอนที่
เออ ครับผม
24และคูกะนั้นจะสามารถเปลี่ยนเป็นร่าง Rising Form ได้
อ่า
ในการต่อสู้โดยคุรันกิจะมีพลังเหลือแค่1แถบเท่านั้น
อ่า
ถึงจะเปลี่ยนร่าง
อย่างนี้
Rising แบบอัตโนมัติ
โอ้โห โหมดมันเป็นอย่างนี้
แน่นอนครับคุณแจ๊คครับก็คือเปลี่ยนอัตโนมัติแหละเพราะว่าตัวของคุรันกิใกล้ตายแล้วไงแต่ว่าอย่าเพิ่งทำมันตายนะเพราะว่ามันจะเปลี่ยนเป็นร่าง
อ่าครับผม อ่า อ่าครับผม
Rising โดยอัตโนมัติ
เออ
พระสั่งนะพระสั่งนะ
<laughs> เราก็ชอบไปดูอย่างเงี้ย
เดี๋ยวคุณแจ๊คจะไปดูเนี่ยหอแต๋วแตกกันล่าสุด
โอ้โหไม่ดูอะ
มีป้ารัตนาด้วย
เออผมให้คุณหมอไปดูดีกว่า เรา FC ตั้งแต่ไอ้อะไรนะไอ้ซิ่งซิ่งอะไรอะเออ
หลวงพี่แจ๊ค
เออ
โคตรซิ่ง
โคซิ่งอะ
ไม่เน้นเนื้อเรื่อง
เออ
เน้นฮาไปเรื่อยไม่รู้ฮาจริงหรือเปล่า
ครับผม
นะครับคุณแจ๊ดต่อมา
เออ
มันจะมีโหมดเนื้อเรื่องนะครับก็มี1คนก็ต้องต่อสู้ไปเรื่อยๆทั้งหมด8ด่านด้วยกัน
อ๋อ
จนกว่าจะเอาชนะได้
อื
นะครับหรือไม่ก็โหมดเอาชีวิตรอดคูกะต้องต่อสู้กับคุรุกิแบบสุ่มจนกว่าคูกะจะตาย
ม อ่า
เพราะว่าต่อสู้แบบสุ่มคือคูกะพลังเท่าเดิมนะ
อืม
ก็คือแบบว่าต่อสู้ปุ๊บพลังก็เหมือนลดไปขีดนึงใช่ป่ะก็ต่อสู้กับตัวต่อไปก็ยังลดเหมือนเดิม
อืม เขาเรียกว่าใช้ยังแถบพลังเดิม
คือใช้แถบพลังเดิมตั้งแต่ต้นยันจบจนกว่าจะตายหรือชนะกันไปข้าง
อ่า อืม อ๋อมีโหมดงี้ด้วย
นะครับเขาเรียกว่าโหมดเอาชีวิตรอดนั่นเอง
อ่าครับผม
คุณแจ๊ดต่อมา
ครับผม
Kamen Rider The Bike Race นะครับในปี 2001 เป็นวิดีโอเกมแข่งรถนะครับปลดล็อกตัวละครได้
โอ้ยแข่งรถอ่ะ
เป็นแข่งรถนะครับ
โอ้อันนี้ผมไม่คุ้นเลยว่ะ
คล้ายๆกับ Downhill แข่งรถไปเรื่อยๆแล้วมีไรเดอร์มาขนาบข้างเราสามารถใช้ตีนถีบได้
อ๋อ อ๋อเป็นอย่างนี้เหรอ
และสามารถใช้ตัวของข้าวเหนียวเนี่ยในการปาใส่ได้
เออ โอ้ยมันมีอย่างนี้จริงเหรอโอ้ยผมไม่เคยเล่นเลยว่ะ
มีครับ โดยเกมนี้เนี่ยจะให้ผู้เล่นนั้นเนี่ยเป็นไรเดอร์ในเฉพาะยุคโชวะตั้งแต่เริ่มต้น
เออ
หากต้องการปลดล็อกรูปลักษณ์เก่าๆของคูกะอากิโตะเนี่ย
เออทำไมฮะ
และหมาย1หมาย2เนี่ยผู้เล่นจะต้องชนะเกมในแต่ละโหมดเป็นโหมดกลางปี
อ๋อ
นะครับถึงจะปลดล็อกตัวละครยุคใหม่ได้
เล่นปลดล็อกไอ้ตัวละครไปแต่ละด่านมันเป็นอย่างนี้ไป
โดยเกมนี้นะครับก็จะมีตัวของหมายเลขหนึ่งยันอากิโตะเลย
อื มโอ้โห
นะครับก็คือคล้ายๆกับก็โจมตีอ่ะหรือไม่ก็อาจจะมีมาตรวัดพลังอะไรเงี้ยสามารถปล่อยพลังได้
เออ เออ โอ้โห
คือว่าง่ายคือต้องไปถึงเส้นชัยอ่ะก็คือต้องแข่งแย่งชิงดีคล้ายๆกับ
เออครับผม
downhill อ่ะ
เออ
ว่าง่ายแต่ว่าภาพกากกว่าแค่นั้นเลย
อ้าว ก็มันเพวันอ่ะเออ
นะครับคุณแจ๊คต่อมา
ครับผม
คาเมนไรเดอร์อากิโตะในปี 2001 ผมบอกตามตรงเลยว่าเป็นเกมคล้ายๆกับแนว
อืม
Street Fighter
อืม
เป็นเรื่องราวของอากิโตะไรเดอร์กิลและไรเดอร์
อืม
GT
อืม
ที่มีการเดินเรื่องที่แตกต่างกันออกไป
อืมอืม
สมมติเรื่องราวอากิโตะเนี่ยก็จะดำเนินเรื่องอีกแบบหนึ่งเป็นฉากอีกแบบของเขา
ใช่ จริง
ไรเดอร์กิลก็อีกแบบหนึ่ง
อืม
GT ก็อีกแบบหนึ่ง
ครับผม ผมมาเคยเล่น
เพวันใช่ไหม
เพวันอันนี้เพวันนะฮะแล้วก็ส่วนใหญ่จะเล่นแต่กับเพื่อนเล่นแต่โหมดสู้กันเองแล้วก็มันมีโหมดแบบว่าสองรุมหนึ่งด้วยแบบลุมสัตว์ประหลาดอะสองคนแล้วก็ไปลุมสัตว์ประหลาดเป็นคอมก็มี
อ๋อ นะครับก็สามารถปลดล็อกสิ่งต่างๆได้
นะฮะ ใช่ครับผม
ไอเทมพิเศษได้รวมไปถึงร่างใหม่ๆของไรเดอร์ทั้ง3ตัว
อืม ใช่
นะครับก็สามารถกลายพันธุ์ได้ด้วย
เออ
นะครับก็ถือว่าถ้าเกิดว่าคุณเคยเล่นนะก็อย่าลืมเม้นมาใต้คลิปละกัน
เออ อืม
คุณแจ๊ดต่อมากับคาเมนไรเดอร์ริวคิในปี
ครับ
2002 เกมนี้ก็จะคล้ายกับ
อืม
Street Fighter เหมือนกัน
ครับเป็นแนวภาพเดียวกันหมดเลยตั้งแต่คาเมนไรเดอร์หมายเลข11998
ก็คือต่อสู้อ่ะก็คือแบบเป็นแนวแบบว่า
อืม
2D อ่ะต่อสู้บุคคลที่3ต่อสู้กันอย่างนี้
ใช่ใช่ ใช่เป็น
นะครับคือโหมดเนี่ยก็จะมีแบบโหมดต่อสู้นะครับก็เราก็จะมีโหมด1คนคือต้องผ่านด่าน8รอบ
เออ
บางครั้งก็เจอกับโอดินหรือไม่บางครั้งก็เจอกับโอจา
เออ อ่าครับผม
ที่มีเจโนไซเดอร์
อุ้ยเออ
ถ้าเกิดว่า last boss เนี่ยคุณไม่เจอโอจาคุณก็เจอกับโอดิน
เออเป็นอย่างนี้กัน
รู้แค่นี้แล้วกัน
ครับผม
แล้วก็มีปลดล็อกตัวละครพิเศษหลากหลายตัวอีกเช่นเดียวกันคุณแจ็คครับแน่นอนว่าเกมนี้คุณแจ็คเคยเล่นไหม
ใช่ใช่ แล้วแน่นอนเคยเล่นอยู่แล้วถ้าเพราะว่ามันก็ต่อกันมาอากิโตะแล้วก็มาริวคิอะไรเงี้ยซึ่ง
เขาบอกว่าเกมนี้มีการเปิดการ์ดด้วย
เออ ใช่ใช่เพราะว่าแต่ละไรเดอร์มันก็จะเราก็ใช้อาวุธไอ้ตามการ์ดเลย
เออ
พอใช้ไปเรื่อยๆตอนไอ้การ์ดถ้าไม่ตายอ่ะมันจะใช้ไม่ได้มันจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อถึงจุดเวลาที่เพลงมันขึ้นแล้วและการ์ดถ้าไม่ตายมันจะกระพริบกระพริบเงี้ยแล้วก็สลับกดสับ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 แล้วก็กดใช้ได้เออ
อย่างนั้นกันไปนะคุณแจ็คครับ
ใช่ครับผม
สิ้นสุดในเกมของคอนโซลของ PS1
อ๋อ
มาทางด้านของ PS2 กันบ้างคุณแจ็คครับ
ครับผม
กับเกม Kamen Rider ไซกิโนไคฟุในปี
เออ
2003
ครับผม
เพราะว่าตัวเกมนี้ออกแนว Survivor Style Resident Evil ครับคุณแจ็คครับที่เล่าเรื่องเกี่ยวกับไรเดอร์ทั้ง
อุ้ย
4 ตัวไม่ว่าจะเป็นตัวของหมายเลข 1 V3 Black และอากิโตะที่อยู่ๆถูกจับมาที่ฐานทัพขององค์กรช็อกเกอร์
เออ อ่า
เคยเล่นไหม
อ๋อไอที่หน้าปกที่มันเป็นไอคิโตะหน้าครึ่งหนึ่ง
อากิโตะ กับหมายเลขหนึ่งครึ่งหนึ่ง
อะไรหมายเลขหนึ่งครึ่งหนึ่งไอ
คือผมมาเราก็งงนะไอ้เหี้ยกูอยู่ที่ไหนวะเนี่ย
ใช่ไอตอนแรกที่แบบเราจะเป็นร่างคนอยู่อะแล้วก็ไปเดินแบบ หาที่ทางออกตึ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 กอย่างเงี้ยอ๋อจำได้แล้วจำได้แล้ว
ใช่ใช่ใช่ครับไอเขาเรียกว่าความผิดผันของกระแสเวลาเนี่ยไรเดอร์ทั้ง4เนี่ยต้องหาทางกลับไปยังเวลาของตัวเองซึ่งไรเดอร์แต่ละตัวเนี่ยก็ต้องเจอกับสถานการณ์สยองขวัญที่แตกต่างกันออกไป
เออ เออ เออเออ
คล้ายๆกับกูขึ้นบันไดกูไปเจอกับปีศาจตัวนี้กูต่อสู้แล้วกูก็เดินไปอีก
อืม ใช่เออ ใช่ใช่แต่เพลงมันจะลี้ลับหน่อยเออ
แบบนี้ เออ คล้ายๆกับคุณเล่น Resident Evil อ่ะ
เออใช่ใช่
ก็คือตามหาไม่รู้ตามหาอะไรอ่ะ
เออ
ผมก็เลยไม่จบนะอันเนี้ยเพราะว่า
ผมว่าโคตรงงเลย
เออเพราะปกติเราจะเน้นการต่อสู้กันซะส่วนใหญ่
ใช่ครับ
ถ้าเกิดเซอร์เวอร์แบบนี้ผมไม่รู้จริงๆไม่มันไม่ค่อย
เออ
match กับตัวทางด้านของไรเดอร์ที่เป็นต่อสู้กันมากกว่า
เออ เออ เราโง่เองหรือเปล่า
เออมันต้องไรเดอร์มันต้องต่อสู้กันแล้วมันต้องมีโหมด2คนต่อสู้กัน
โอ เค เออ
นะครับคุณแจ๊ดต่อมา
ครับผม
คาเมนไรเดอร์ไฟท์ในปี 2003
อืม
อันนี้เขาบอกกราฟิกดีขึ้นแต่ว่าตอนต่อสู้ยังเหมือนเดิม
เออครับผม
ข้อดีก็คือมี combo ได้รับการอัปเกรด
เออ
และมีความต่อเนื่องมากขึ้น
อ่าครับผม
คือผมชอบมากเล่นไฟ
เออ
เพราะว่า combo มันต่อเนื่องกันไง
เออ
พอเพลงขึ้นมาแล้วถือถือถือเอวเล่เล่มาแล้วนั่นแล้วก็มีการแบบว่าปั๊มแข่งกันด้วยนะ
เออ
ก็คือกดแข่งกัน
ใช่ใช่
คือต้านพลังกัน
ใช่ ถ้าไอ้คนที่แม่งกดยิกยิกยิกแบบรัวๆชำนาญเนี่ยกูไม่เคยสามารถใช้ท่าไม่ตายใส่มันได้เลยเพราะมันเอาชนะเราได้ไงเออ
แต่ว่าภาพสวยแต่ว่าเสียดายอย่างเดียว
ภาพสวยกว่า ยังไงฮะคุณว่า
ตัวละครมันน้อยไปหน่อย
เออถือว่าเรื่องจริงว่ะตัวละครน้อยจริง
ใช่ใช่ตัวละครแม่งน้อยมากเลยถ้าเกิดคุณไปดูดีนะตัวละครแม่งน้อยจัด
อ่ะฟินอกก็มีไม่กี่ตัวน่าจะเอามาทั้งหมดทั้งซีรีส์หรือว่าความจำในของ Play 2ตอนนั้นมันยังไม่เพียงพอแต่เอาจริงระบบการเล่นหรือว่าอะไรเอ่ยสนุกมากนะ
ภาพสวยนะ
ใช่ใช่
ผมชอบภาพสวยมากเลย
เพลงเพลิงอะไรพวกเนี้ยใส่มาแล้วแบบโคตร impact
มันอินน่ะ
อืม อินมาก
นะครับคุณแจ๊ดต่อมา
เออ
คาเมนไรเดอร์เบดในปี 2004 อันนี้เนี่ยโหมดซิลเนี่ยนำเสนอจากเรื่องราวคาเมนไรเดอร์เบดและผู้เล่นจะต้องเป็นคาเมนไรเดอร์ทั้ง
อืม
4 ตัวจากซีรีส์นี้
ครับผม
ก็คือเรื่องราวของไรเดอร์เบดกาเลนคาริสเลนเกลอะไรเงี้ยคือก็จะมีเรื่องราวของแต่ละตัวกันไป
อืม ใช่แล้วพอเล่นแต่ละตัวมันก็จะไปปลดล็อกเหมือนตัวละครหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง ที่เราเพิ่มขึ้นมา
ซึ่งก็จะมีโหมดต่อสู้ด้วยนะ
ใช่ใช่
ก็คือต่อสู้กันเองต่อสู้กับพวก undead
เออถึงอันเนี้ยเกมเบสเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเล่นต่อสู้กับเพื่อนเนี่ยไอของไฟมันจะให้กดยิกๆใช่ไหมแต่อันนี้จะให้เดากันถ้าเกิดว่าเราเดาของเพื่อนถูกเนี่ยเราก็จะกันของเพื่อนได้
อ๋อดาวคนที่ใช้ท่าไม่ตาย
ใช่ถ้าเกิดไอ้เพื่อนเรากดโอแล้วเราสึกเรากดโอถูกร่วมกันกับมันเนี่ยเราก็จะแบบว่า
สามารถกันได้
กันได้
ตอนที่มันใช้ท่าไม่ตาย
ใช่ใช่
รู้แค่นี้แล้วกันนะครับคุณแจ็คครับถ้าเกิดว่าใครเล่นเกมนี้นะฮะก็อย่าลืมนะฮะเม้นกันมาใต้คลิปได้
อืม ครับผม
นะครับคุณแจ็คต่อมา
เออ
คาเมนไรเดอร์ฮิบิกิในปี 2005
อืม
เกมนี้ก็คล้ายๆกับเกมทั่วไปแหละ
เออใช่
ก็คือต่อสู้กันเองเหมือนเดิม
ครับผม
คืออันนี้ต่อสู้ไปเรื่อยจนกว่าจะชนะจุดเด่นเนี่ยก็คือสามารถใช้กับ ไม้กลองเขาเรียกว่าไทโกะ
เออ
ตามห้างเนี่ย
อ่าครับผม
ก็จะมีไม้กลองไทโกะตีกลองเนี่ย
เออ
อันนี้ก็สามารถใช้ไม้กลองได้นะ
โอ้คู่คู่กับไม้กล้องอันนั้นได้เลยอ๋อครับผม
ได้เลยนี่คือความพิเศษของเกมนี้
ครับผม
นะครับแล้วก็ต่อสู้กับมากาโมที่ตัวใหญ่มาก
ใช่ใช่มี
เพราะแรกๆเนี่ยไรเดอร์ก็จะต่อสู้กับพวกปีศาจที่ตัวเท่ากัน
ใช่
แต่อันนี้คือปีศาจตัวใหญ่มากๆ
แล้วเราก็ต้องแบบใช้ท่าไม่ตายอย่างที่คุณมอสบอกมีกลองถ้าเกิดว่ากดในจอยแล้วก็กดตามจังหวะที่มันเลื่อนมาเออมันก็
นะครับก็ถือว่าสร้างสรรค์นะเหมือนไม้กลองไทโกะที่ไปเล่นตามห้างอะไรแบบนี้
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ครับผม
นะครับคุณแจ๊ดต่อมา
เออ
คาเมนไรเดอร์คาบุโตะในปี
ครับผม
2006 ผมบอกเลยว่าเกมนี้ค่อนข้างที่จะดังมากในยุคสมัยผมชอบมากเพราะว่าเกมนี้เนี่ยจะมีโหมดต่อสู้กันแล้วก็มีการ
อืม อ่า เราชอบเลย เออ อืม
cock up ด้วย
ใช่
แล้วก็ความเร็วด้วยเพราะถ้าเกิดผมใช้ความเร็วเนี่ยทุกคนแม่งจะช้ากันหมดแต่ว่าถ้าเกิดว่าอีกฝั่งนึงแม่งใช้ความเร็วเราก็ใช้ความเร็วที่อื่นช้าหมดยกเว้นพวกกู2คนแต่ลืมไปแม่งใช้
อืม เออ เรา เออ ใช่ใช่
hyper กูช้าเลย
<laughs> ไอ้เหี้ยเราสู้ไม่ได้ ไม่งั้นไม่มี hyper
อันนี้ผมชอบนะเพราะว่าเป็นการ
ครับผม
create ที่ดีมากๆโดยจะมีโหมดของ booster นะครับเป็นโหมดเนื้อเรื่องของเกมนี้
อืม
ซึ่งจะมี3เส้นทางให้เลือก
เอา
ก็จะมีเส้นทางของคาบุโตะเล่นเป็นคาบุโตะต่อสู้ทั้งหมด12ด่าน
เออ อ่า
หรือว่าเล่นเป็นไรเดอร์ตัวอื่น
เออ
ก็คือต่อสู้ทั้งหมด10ด่านหรือเล่นเป็นเวิร์ม
อ๋อ อุ้ย
ต่อสู้กับเวิร์มแต่ละสายพันธุ์7ด่าน
โอ้ยเยอะมากนี่หมดเออ
แน่นอนว่าก็จะมีตรงโหมดต่อสู้อ่ะ
ครับผม
คุณใจก็ชื่นชอบโหมดต่อสู้แบบตัวต่อตัวต่อสู้แบบคู่หูหรือโหมดเอาชีวิตรอด
ใช่ครับผม เออ ครับผม
อันนี้ก็ถือว่ามีหลายโหมดนะ
ใช่ใช่
ผมเชื่อเลยว่าทุกคนเคยเล่นกันอย่างแน่นอน
ผมว่ามันสนุกมากเลยนะกับเกมไรเดอร์ที่ออกมาแนวนี้แล้วด่ารู้เหมือนมันเดินได้กว้างขึ้นกว่าเดิมมันไม่ใช่แบบ
ใช่ใช่
แค่เนี้ย
มันไม่ใช่แบบว่าเอ้ยมันมีแค่แบบว่าแค่แบบมุมมองกูนะ 2D นะอันนี้คือเราสามารถเดินแบบชิดซ้ายชิดขวาได้
2D เออ ใช่เดินแบบได้รอบด่านอะไรเงี้ย
วนๆแล้วกัน
วนๆอืม
นะครับเป็นดาบแบบวงกลมอะไรก็สามารถเดินวนๆกันได้
ใช่ อืม
ข้ามมาในปี 2009 กับเกม
อืม
Kamen Rider Climax Hero
ครับผม
เป็นเกมแนว Street Fighter เลยคุณแจ็คครับ
โอ้ยอันนี้ก็ดังเลย
ดังๆเพราะว่าใช้ตัวละครรุ่นพี่ในยุคเฮเซไม่ว่าจะเป็นคูกะถึงคิบะ
เออ โอ้โห ใช่
และเพิ่มดีเคด
ใช่
ซึ่งดีเคดเนี่ยก็จะไปตามโลกต่างๆนะครับในการต่อสู้กับไรเดอร์ยุคต่างๆนู่นนี่นั่นคนเขาชอบเพราะว่ามีไรเดอร์ในยุคเฮเซเนี่ยมาต่อสู้กันเอง
อืม ใช่พอเล่นปุ๊บเนี่ยเขาเรียกว่าหาไรเดอร์ตัวนู้นตัวนี้มาสู้กันได้แบบหลังอิสระเลย
แล้วก็สามารถเปลี่ยนร่างได้ด้วย
เออจริงใช่ใช่
โดยเฉพาะดีเคด
<laughs> ก็มันเป็นปีของดีเคดไงไอในภาคนี้มันก็ต้องอวยดีเคดหน่อยนะครับผม
ว่าอย่างนั้นกันไปนะครับคุณแจ๊ดต่อมา
ครับผม เออ
กับเกม PSP อันนี้ไม่รู้คุณแจ๊ดเคยเล่นหรือเปล่านะครับเกม
อืม
PSP อย่างตัวของ Kamen Rider Climax Hero OOO ในปี 2010
โอ้ของ PSP ผมไม่เคยเล่นนะ
อันนี้ก็จะคล้ายๆกับตัวของ Decade เมื่อกี้ในปี 2009 เลยแหละ
ก็แค่เพิ่มตัวละครใช่ไหม
ผสมกับเกมคาบุโตะคือตอนแรกเนี่ยถ้าเกิดเล่นเป็นด่านตะลุยด่านถ้าเกิดเป็นหมวดตะลุยด่านเนี่ยก็จะคล้ายๆกับคาบุโตะต่อสู้กับปีศาจอย่างนี้
อ่า อืม อ่า อ๋อ
แล้วค่อยไปเจอกับไรเดอร์ในด่านกับ 2D อ่ะ
อ๋อ
คล้ายๆกับ Decade 2009 นะครับก็จะมีอยู่หมู่ทั้งหมด
อ่าอ่าอ่าเข้าใจละ
2 ด่านถ้าเกิดเล่นเป็นตะลุยด่านนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าต่อสู้กันเองเนี่ยก็จะคล้ายๆกับตัวของ
อ๋อเป็นอย่างนี้ ยังไงฮะ
Decade เลย
อ่าคล้ายกับภาคนั้นเลยอืม
ใช่ครับก็แค่เพิ่ม double แล้วก็โอ๊ตเข้าไป
อ๋อเพราะผมไม่เคยเล่นของ
นะครับ
PSP ไงแต่คุณมอสมี PSP ไงก็น่าจะรู้
แน่นอนนะครับแล้วตัวนี้เนี่ยก็จะมีตัวร้ายด้วย
เออ
และก็ไรเดอร์คนอื่นๆ
โอ้โห
ที่เข้าไปด้วยอย่างเช่นพระรองคนนู้นคนนี้หรือไม่ก็ตัวร้ายไรเดอร์เพิ่มเข้าไปด้วย
อ่า แบบนี้นี่เอง
นะครับคุณจ้าต่อมากับเกม PSP เหมือนเดิมนะครับ
ครับผม
Kamen Rider Climax Hero Fourze ในปี 2010 มีความคล้ายกับภาคที่แล้วเลยคุณแจ๊คครับแต่ว่าเพิ่มยุคโชวะเข้ามา
อืม แล้วไงต่อ อ๋อก็คือเหมือนกับอัปเกรดจากคลาสภาคที่แล้วแต่ว่าเพิ่มลุคโชวะหรือว่าเพิ่มด่านขึ้นมาเรื่อยเออ
มาต่อสู้ตุยด่านของโฟเซ่กันไปซึ่งแน่นอนว่าอันที่แล้วเนี่ยไม่มียุคโชวะนะแต่ว่าอันนี้มียุคโชวะก็เลยพิเศษหน่อย
อ่า ครับผม
นะครับก็เกมนะก็ต้องมีแบบมีการพัฒนามากขึ้น
เออ ใช่แล้วอันนี้ก็เป็นปีของโฟเซ่ด้วยก็ใส่โฟเซ่เข้ามาอ่า
แน่นอนคุณแจ๊คครับคุณแจ๊คต่อมา
อะไรฮะ
All Kamen Rider Generation 2 นะครับอันนี้เนี่ยเป็นเกมภาคต่อจาก Nintendo ซึ่งตอนแรกใน
อ๋อ
PSP ยังไม่ทำนะภาคแรก
อ๋อ
มาทำภาคที่ 2เป็นไรเดอร์หัวโตต่อสู้กันคล้ายๆกับแนว
อ๋อ
fighter fighting ต่อสู้กันแบบเนี้ย
อืมแต่หัวโต
แต่ว่าเป็นหัวโตมียุคโชวะและก็ตัวร้ายกิกี้ไม่ว่าจะเป็นคาเมนไรเดอร์พระรองนู่นนี่นั่นมีหมดเลย
อ่า โอเค ครับ อืม โอ้โหเยอะแยะมาก
และตัวพิเศษที่โผล่มาในภาค The Movie ก็มี
เอ้า
ขนาด V1 ยังมีอ่ะ
โอ้โหทำไมตัวละครเยอะชิบหายเลย โอ้โห
<laughs> แน่นอนว่ามีเยอะมากๆเลยคุณแจ็คครับคุณแจ็คครับต่อมาในเครื่อง
ครับผม
PSP เหมือนกันนะ
เออ
Kamen Rider Super Climax Hero ในปี 2012 อันนี้คล้ายๆกับแนว
อ่าใครแม็กมาอีกแล้ว
fighter ธรรมดาปกติทั่วไป
อ่า
ก็คล้ายๆกับ Decade 2009แหละสู้กันเองแต่เขาบอกว่ามันพิเศษก็คือได้เสียงนักแสดงไรเดอร์เก่าๆเนี่ยมาพากย์เสียงด้วย
อ่า โอ้ โอเคโอเคมันจะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยตรงนี้
ใช่อย่างเช่นเบสคาริสอะไรเงี้ยก็คือเสียงเขาจริงๆนะครับนี่คือความพิเศษของ
ก็มี โอ้โหย อ่าอ่า
ภาคนี้
เออแต่ผมไม่เคยเล่นนะของ PSP
นะครับ อันนี้ PSP อันนี้ผมก็ไม่เคยเล่น
อ่าครับผม
นะครับคุณแจ็คครับ
ครับผม
มาในเกมของ PlayStation 3 หรือว่า PS3 กันบ้าง
อ่า ได้ครับ
นะครับก็จะมีนี่เลยฮะ Kamen Rider Battle นะครับ War หรือว่า
อ่า
Battle War นี่แหละ
ครับผม
ในปี
อ่า
2013 เกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมต่อสู้3มิติไม่เหมือนใครคล้ายๆกับเกมแนว3ก๊ก
โอ้แนวนั้นเลยเหรอโอ้โห
มีโหมดในเรื่องนะครับก็คือต้องช่วยเหลือเหล่าไรเดอร์ให้ฟื้นความทรงจำ
ครับ
แล้วก็ย้อนรอยฉากสำคัญในซีรีส์ต่างๆ
อ่า
ซึ่งแน่นอนว่าจะมีเส้นทางของไรเดอร์ก็คือโหมดเอาชีวิตรอดของเกมนะครับ
ครับผม
ผู้เล่นนั้นจะได้รับ 3 ภารกิจหลักๆและสามารถเล่นไรเดอร์คนไหนก็ได้
เออ อ๋ออย่างนี้นี่เองนะ
ซึ่งภาคนี้ไม่มีไรเดอร์ยุคโชวะแต่ยังมีตัวร้ายอย่างเช่นตระกูลกิกี้ในยุคโชวะมาแจมเป็นให้เราซ้อมเล่น
อ๋อแต่ไม่มีอะไรด้วยยุโชวะ
นะครับในเรื่อง ก็คือคล้ายๆกับเกมแนวสามก๊กแหละตะลุยด่านแล้วก็ต่อสู้กับกิกี้แล้วก็ไปเจอ
อ่าอ่า เออ
last boss อะไรแบบนี้
อืม ครับผม
นะครับนี่คือความพิเศษของเกมนี้นะครับ
ครับผม
Play 3นะ
อ่า
คุณแจ๊ดต่อมา Kamen Rider Battle War
อ่า
2 คล้ายๆกับเกมเมื่อกี้แนวสามก๊กเลยเล่นได้คนเดียวแต่สามารถเลือกคู่หูไปตะลุยด่านได้
เออ โอ้ยเลือกหูด้วยเออ
มีภารกิจเล่นไปเรื่อยๆนะครับก็จะมีภารกิจยิบย่อยระหว่างทาง
ครับผม อ่า
ซึ่งไว้ปลดล็อกตัวละครภาพใหม่ๆรวมถึงค่าประสบการณ์ของตัวเองได้ด้วย
อืม โอ้โห
แล้วก็จะมีอาวุธลูกเล่นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมากมาย
อ่ะก็เพิ่ม เติมขึ้นมาไงเพราะนี่ภาคสองก็น่าจะอัปเกรดจากที่แล้วเออ
อันนี้คุณยายเคยเล่นไหม
ไม่เคยเล่นคุณแต่คุณเคยเห็น
คุณแต่คุณคุ้น
เคยเห็นแต่ว่าไม่ได้เคยเล่นลองด้วยตัวเอง
แต่ผมไม่มี Play 3ไง
อ่า
คือถ้าเกิดมี Play 2แล้วก็ข้ามมา Play 4เลย
อ่าใช่
ก็เลยแบบไม่ค่อยคุ้นสักเท่าไหร่
ครับผม
นะครับแต่ว่าเคยเล่นในวีต้าอยู่
อ๋อ
นะครับคุณจัดต่อมา
ครับผม
คาเมนไรเดอร์
สม
ซามูไรในปี
อืม
2014 อันนี้เนี่ยก็จะนำเสนอในไรเดอร์ในยุคเฮเซทั้งหมดเลยนะครับรวมถึงไดด้วยในฐานะตัวละครที่เล่นได้เกมนี้จะมีคล้ายๆกับพวกเลโก้
ครับผม อ่า อ๋อ
เหมือนเราตะลุยด่านอะไปพร้อมกับคู่หู2 คน
อ๋อ อ๋อ โอเค
แล้วก็ทำภารกิจ
เหมือนเลโก้สมัยก่อน
ทำภารกิจในการต่อสู้สมมติต่อสู้กิกกี้นี้
อ่า เออ
ได้ผ่านไปอีกด่านหนึ่ง
อ๋อพออยากนึกออกแล้ว
ใช่ไหมลองดูนะครับ
เออ ครับผม
อันนี้ก็ไปเจอกับบอสตัวใหญ่
เออ
อะไรแบบนี้นะครับ
ครับผม
ก็น่าเล่นเหมือนกันแต่ว่ามันตัวเล็กไง
เออ
คล้ายๆกับเลโก้ถ้าเกิดว่าคุณนึกภาพไม่ออกเดี๋ยวคุณดูก็ได้ถ้าเกิดให้เห็นภาพก็คล้ายๆกัน
อ่า เออ ก็มันเป็นอย่างนี้นะ
ตะลุยด่านไปเรื่อยๆ
เออ
นะครับเหมือนคล้ายๆกับดู God of War ก็ได้
อ่า
ภาคเก่าๆนะครับก็สามารถไปเล่นกันได้นะครับก็
เออ ครับผม
สนุกพอสมควร
ครับ
คุณแจ๊คครับ
อะไรฮะ
มาในเครื่อง PS4 หรือว่า Play
ครับผม
4 นะครับอันนี้ก็จะมีเกมไม่กี่เกมนะรู้สึกว่าเขาก็จะไม่ค่อย ทำสักเท่าไหร่นะครับปีห่างกันหน่อย
อ่า อ่าได้
นะครับเริ่มต้นจาก Kamen Rider Battle War Genesis ในปี 2016 อันนี้เนี่ยก็จะลงเครื่องตัวของ
อ่า
PS Vita ด้วย PS3 ด้วยมี Rider 1 ถึง Rider Ghost อันนี้คือรวมสมัยยุคโชวะไปด้วย
อ๋อ โอ้โหเต็มอิ่มเลย
คล้ายๆกับเกมแนวสามก๊กเมื่อกี้แหละแถมมีร่างฟอร์มสุดยอดอีกด้วย
ครับผม โอ้โห
คือสามารถใช้ร่างฟอร์มสุดยอดในการต่อสู้กับพวกกีกี้ได้นะครับพลังก็จะแรงขึ้นมากกว่าเดิม
โอ้โห ครับผม
โดยเล่นไปตามฉากก็จะมีมอเตอร์ไซค์วิ่งตะลุยได้ด้วยอันนี้ไม่รู้ว่าคุณจ๊าดเคยเล่นหรือเปล่า
อืม ไม่เคยเล่นเลยฮะ
ที่แบบมีมอเตอร์ไซค์แบบวิ่งแบบว่าเฮ้ยมันช้าไปเลยว่ะเอามอเตอร์ไซค์ขับฝ่าด่านไปเลย
อ๋อ โอ้โหนี่มันอย่างนี้ด้วยเหรอเนี่ยโอ้โหลูกเล่น
ใช้ท่าต่างๆเก็บประสบการณ์ต่างๆได้
ครับผม
นะครับคุณแจ๊ดครับต่อมา
เออ
Kamen Rider Climax Fighting ในปี 2017 อันนี้เนี่ยก็คล้ายๆกับภาคคาบุโตะ
อืม อ่า
เราเคยเล่น
เออ
ในบ้านน้องหนุ่ม
อ่าภาคนี้เหรอเออ
นะครับใช่ภาคนี้เลยคือสามารถต่อสู้ได้คือแบบมีด่านใหญ่ๆสักด่านนึง
อ่าใช่
ก็ต่อสู้กันไปกันมาและสามารถเล่นได้สูงสุด4คนด้วยกัน
เออใช่
ในด่านเดียวก็ต่อสู้กันละ
มันมีแบบหมวดแบบว่าอะไรนะไอ้ที่แบบเราเลือกตัวละครใช่ไหม
ใช่ใช่
ถ้าเกิดตัวละครที่ตายเอามีตัวละครที่เราเลือกไว้ไอ้สามตัว
คล้ายๆกับตัวละครสำรองอ่ะ
เออตัวละครสำรอง
คล้ายๆกับดราก้อนบอลอ่ะถ้าเกิดว่าดราก้อนเบทูเมื่อก่อนเนี่ยที่แบบเลือกตัวละครเพิ่มได้
เอออะไรเงี้ย ใช่ใช่
นะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยคือต้องบอกตามตรงเลยว่าตัวละครมันน้อยไปหน่อย
อืมอืม
จริงๆถ้าเกิดว่าคุณแจ๊สสังเกตดีๆนะตัวละครจะน้อยกว่าภาคที่แล้วเยอะมาก
อืม อ๋อเออว่ะที่เราไปเล่นบ้านน้องหนุ่มมันนั้นก็เลือกตัวซ้ำกันเยอะอยู่
นะครับก็ ใช่ใช่ใช่
พอเล่นแป๊บเดียวก็หมดละเออ
มันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเกมนี้
อืมอ่าครับ
นะครับคุณแจ็คครับอันนี้น่าจะเป็นเกมสุดท้ายแล้วบ้างในเครื่องคอนโซลของ PS
อ๋อเหรอครับ
ก็คือตัวของ Kamen Rider Memory of Hero ในปี
ครับผม
2020อันนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องราวนะ
อ๋อเหรอฮะ
เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องราวให้ฟังสักเล็กๆน้อยๆแล้วกัน
ได้จัดมา
สำนักงานนักสืบนารุมินะครับได้รับอีเมลลึกลับฉบับหนึ่งซึ่งเป็นคำร้องขอให้ช่วยตามหาตัวศาสตราจารย์ไอดะ
อือหือ
การสืบสวนเบื้องต้นนะครับพาโชทาโร่ไปยังเซกเตอร์ซิตี้
อ่า
ที่เขาได้เผชิญหน้ากับนักรบปริศนาผู้มีสัญลักษณ์ตัว X แท้จริงแล้วศาสตราจารย์ไอดะคือใครกันแน่แล้วเกิดอะไรขึ้นในอุบัติเหตุครั้งนั้น
เออ เออ
เขาเรียกว่าสืบเรื่องกันไป
อ๋อสืบสวนด้วยโอเค
ด้วยเหตุการณ์นี้ต้อง tag team กับโอ๊ตและซีโร่วัน
โอ้โห
เหล่ามาสค์ไรเดอร์จะต้องร่วมมือกันในนามแห่งฮีโร่แห่งความยุติธรรมเพื่อไขปริศนาครั้งนี้
ก็คือ
ประมาณนี้แล้วกัน
อ๋อเป็นเนื้อเรื่องเรื่องราวหน้านี้นะอ๋อ
แน่นอนนะครับก็คือว่าไรเดอร์มี3ตัว
ครับผม
ก็มีตัวของโอ๊ตซีโร่วันและก็ตัวของดับเบิล
อ่า อ่าใช่
ในการต่อสู้นู่นนี่นั่นก็คือต่อสู้คล้ายๆกับต่อสู้ไปตามฉากคล้ายๆกับสามก๊กเลย
ครับผม อืม โอ้โหเป็นอย่างนี้นี่เอง
นะครับก็สามารถเปลี่ยนฟอร์มได้ให้
ครับผม
อันนี้เนี่ยจะมีความพิเศษหน่อย
ยังไงอะคุณหมอฮะ
คือถ้าเกิดว่าศัตรูนั้นเนี่ยมีพลังอย่างไหนเราต้องใช้ฟอร์มอย่างนั้นในการต่อสู้
อืม อ๋อโอ้โห
ไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยคุณแบบว่าคุณใช้ร่างนี้ไปต่อสู้กับเขาเรียกว่าความสามารถหนึ่งอ่ะ
มันไม่ได้
สมมติว่าเป็นความสามารถแบบน้ำอะไรเงี้ย
อืม
คุณใช้ร่างไฟไปต่อสู้อ่ะคุณก็ตาย
ไม่ได้เลยอ๋อโอเคโอเคอ๋อ
คุณก็สู้ไม่ได้ คุณก็ต้องใช้ความสามารถน้ำในการต่อสู้
มันมีกิมมิกนี้อยู่
ซึ่งแน่นอนว่าไม่ว่าจะเป็นโอ๊ตดับเบิลซีโร่วันก็จะมีความสามารถน้ำอยู่
อ่าครับผม
นะครับในการต่อสู้แต่ละด่านกันไป
ครับผม
อันนี้คือความพิเศษของเกมนี้แต่ว่าก็คือจบแล้วล่ะ
อืม ครับ <laughs> ก็คือจบละ
คนเขานิยมต่อสู้กันเอง
อ่า
คุณมาทำอย่างเงี้ยไรเดอร์3ตัวให้ผมไปสู้ใครสู้กับปีศาจไม่มันหรอกต้องต่อสู้กันเองถึงจะมัน
เออ โอ้โห โอ้โหโอ้โห
คุณจะได้วัดเลยว่าตัวไหนเก่งกว่ากันตัวไหนมีความสามารถมากกว่ากันเหมือนอันที่แล้วที่สู้กับบิวอะไรเงี้ยน่ะ
โอ้วัดนี้นะ เออ เออ
อันนั้นน่ะมันกว่าเยอะ
เออใช่
นะครับคุณแจ๊คครับ
ครับผม
ก็ตามนี้แล้วกันสำหรับตัวของ PlayStation นะครับที่เรามานำเสนอกันในวันนี้
อ่า
อันนี้เนี่ยก็คือต้องบอกตามตรงเลยว่าอาจจะไม่ใช่เล่าถึงเกมอื่นๆนะเพราะว่าตอนปัจจุบันเนี่ยมันมีเกมแนวมือถือมาใหม่ด้วย
ใช่ใช่ ใช่
นะครับแต่ว่าเป็นโซนญี่ปุ่นน่ะ
เออ
เราก็เลยไม่ค่อยได้เล่นสักเท่าไหร่
เหมือนเกมเหมือนญี่ปุ่นมันก็มีตู้อะไรของเขาด้วย
ใช่ครับไม่ว่าจะเป็นเกมวิวก็มีเกม Nintendo ก็มีนะครับที่เขาแยกกันไป
เออ ใช่ใช่ ใช่ ครับผม
นะครับก็อย่าลืมนะครับไปสามารถเล่นกันได้นะครับ
ถ้าเกิดคิดถึงไงอืม
แต่ผมคิดถึงคาบุโตะมากนะ
เออใช่ใช่
คาบุโตะไฟอย่างเงี้ย
เออน่าคิดถึง
ที่ผมเล่นสมัยอดีตเนี่ยแม่งมันมากเมื่อก่อน
โอ้โห ความทรงจำ
เด็กสมัยใหม่อาจจะบอกพี่มันตรงไหนว่าเกมแบบนี้คุณไม่ได้เกิดยุคเดียวกับผม
<laughs>
ผมได้เกิดยุคนั้นแล้วผมสนุกกับสิ่งแค่นี้แต่เมื่อก่อนมันเป็นความทรงจำดี
เออ อ่า ความทรงจำไง
ถึงแม้ว่ายุคใหม่เนี่ยมันอาจจะเป็นเกมกระโหลกกะลาก็ตาม
อ่าใช่
นะครับแต่ว่ายุคก่อนเนี่ยมันคือคุณค่าทางจิตใจ
เออ
นะครับเพลงขึ้นมาเนี่ยทือทือทือถือถือถือ
เออ
ถึงแม้ว่าเราจะเห็นภาพซ้ำๆก็ตาม
ใช่ แต่แล้วก็สนุกแล้วก็อินกับมัน
แน่นอน
อ่า
นะครับเอาตามนี้แล้วกันคุณแจ๊คครับ
ครับผม
แล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่าคุณรักเรานะครับตอนนี้
ปีใหม่แล้ว
หลังจากที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่ามันเหลือไม่กี่ตัว
เออ
ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้ไซส์ L หมดแล้ว
เออ
ฟังผมไว้นะไซส์ L หมดแล้วเหลือแค่หนังแมวตัวเดียวไซส์ M หนังหมี2ตัวไซส์
เออ
M 2ตัว
ครับผม
และแน่นอนว่าไม่รู้ว่าจะหมด ไปแล้วหรือเปล่า
อ่าใช่ใช่
อย่าลืมทักมาก่อนแล้วกัน
ครับผม
ขอร้องกันเลย
อ่าปีใหม่ก็เหลือแค่นี้แหละเออ
อนาคตข้างหน้าเนี่ยผมจะทำเสื้อ กับจิ้งจกกูรักจิ้งจก
กับกูขีบควยเออ
เขาไม่ชอบหรอก
เขาชอบถามคุณซันนี่ชอบไหม
<laughs> ผมเอาคลิปคุณซันนี่ดีกว่า
อ่า <laughs> ผมไม่เอาเวอร์ชันน้องซองดีกว่า Made in Thailand ตอนนี้ผมฟัง Made in Thailand ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ตูดนี่ลอยขึ้นมาเลยนะครับผม
โดยชอบตูด
ใช่
นะครับก็อย่าลืมนะครับสามารถไปสั่งซื้อเสื้อกันได้นะครับแล้วถ้าเกิดว่าคุณมีเงิน50
เออ
บาทเนี่ย
อืม
สามารถไปสมัครสมาชิกกับเราได้นะครับเดือนละ50 บาทต่อเดือนที่ช่อง Movie Dog MOIVE
IV อะไร VIEDOG ช่องนี้เนี่ยเขาเรียกว่า50
นั่นแหละ
บาทต่อเดือนเนี่ยคุณเนี่ยได้เข้าอยู่ใน Discord ของเรา
สามารถไปกดจอยหรือสมัครสมาชิกได้นะครับสามารถคุยกับ
อ่า
อาจารย์ผมได้ไม่ได้คุยกับผมนะคุยกับอาจารย์บอลผม
อ่า ใช่
ถึงตี 2ในช่วงนี้เขาเรียกว่าอัปเกรดเวลา
ใช่ กลัวคนนินทาไม่ฮะอะไรหรอก แล้วคนในนั้นก็บอกโอ้ยพี่โอ้ยพี่บอลไม่ไปนอนอีกวะ เขาจะคุยเรื่องอื่น
ไม่ เราจ่ายเพิ่มไงพี่แกก็เลยอัพเวลาเพิ่มขึ้น
อ๋อ โอ้โห
ก็เรียกว่าผมจ้างเขานะ
เออ
ในการแบบบรรยายในช่วงดึก
อ๋อ
นะครับทุกๆวันอะไรเงี้ยทุกคนก็จะได้ฟังเรื่องของพี่บอลนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวชีวิตต่างๆนะ
ใช่ใช่ อืม คีโม
ขี้โม้อะไร
เออ
ถ้าเกิดพี่บอลอยู่ผมตบปากโชว์แล้วเอาจริงนะครับผมไม่ค่อยชอบนะด่าพี่บอลผมขี้โม้ได้ยังไง
อ่าครับครับผม โอ้มึงอะพูดทุกคลิปเลยเนี่ย อ่ะแล้วถ้าเกิดอยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมพูดคุยกับเราเนี่ยไปที่
เฟซบุ๊กแฟนเพจ For Fun นะครับแล้วก็แฟนเพจ Movie Dog นะครับสามารถไปติดตามกันได้นะครับ
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของซื้อเสื้อ
เออ
Facebook ก็สามารถสั่งซื้อเสื้อได้
แล้วก็วิดีโอแล้วก็โพสอะไรต่างๆมากมาย
แน่นอนว่าหลังๆมีโพสต์ด้วย
ใช่ใช่
ขอบคุณมากที่กดไลค์กันเป็นพัน
ใช่ใช่ขอบคุณมากนะครับเออ
นะครับทุกโพสต์เลย แล้วก็ล่าสุดก็อย่าลืมไปดูนะครับ
ใช่
พวกคลิปต่างๆนานาอะไรเงี้ยช่วยกันดูหน่อยแล้วกันไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็ตาม
ใช่ เออ
มอแจ๊ทีวีล้างไปแล้วไม่ค่อยพูดถึงเลย
ไม่ ไม่ล้างก็เดี๋ยวก็มีลงเรื่อยๆอ่ะวันนี้ไม่มีอะไรฝากแล้วครับ
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
ขอบคุณครับ
ฮิฮิฮิ นี่กี่ทีเนี่ย
30แล้ว
ทำเวลาดี
ทำเวลาดี